สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เกอร์ก็จะมาสรุปหลังเกมนะครับ ที่ทีม GS Caltex สามารถเอาชนะ IBK ไปได้ 3-0 เซตเลยนะครับ วันนี้โอ้โห มีเรื่องน่าเป็นห่วงหลายเรื่องครับ นั่นก็คืออาการบาดเจ็บของกัปตันผู้ครับแหมต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ แฟนๆชาวไทยอย่างเราเนี่ยใจหายแวบเลยนะครับ แล้วก็ชัดเจนด้วยว่าพอกัปตันผู้ถูกพักนะครับ เพราะว่าการบาดเจ็บเนี่ยทำให้ IBK ครับไม่สามารถกลับเข้ามาสู่เกมที่ตัวเองเคยทำได้ดีได้เลยทำให้แพ้ GS Caltex ไป 3-0 นะครับและยังมีสิ่งที่ดีอยู่ นั่นก็คือดารินปิ่นสุวรรณครับที่ได้ให้ GS Caltex วันนี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เกมรับครับทำได้ดีมากๆ เกมรุกก็ตีได้เรื่อยๆนะครับและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไร รวมถึงคอมเมนต์ของแฟนเกาหลีจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ก็จัดหนักจัดเต็มให้นะครับแล้วก็ตอนนี้ได้คู่ชิงในเรื่องของวีลีกของญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่เข้าไปเจอกับเพียวเดลเกอร์จัดหนักจัดเต็มให้นะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ก็เพิ่งจบไปสดร้อนๆเลยนะครับสำหรับโคโววีลีกนะครับก็เป็นทางด้านของ IBK ครับพ่ายแพ้กับ GS Caltex ไป 3-0 เซตนะครับ25-23 25-19 25-22 นะครับเกมนัดนี้เนี่ยต้องบอกว่าในเซตแรกครับ IBK ทำผลงานได้ค่อนข้างที่จะดีนะ คือใกล้เคียงกับ GS Caltex มากนะครับ แต่สุดท้ายเป็นความนิ่งของ GS Caltex เองที่เอาชนะไปได้นะครับ 25-23 นะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นด้วยครับ นั่นก็คือกัปตันผู้เนี่ย เหมือนจะได้รับอาการบาดเจ็บที่นิ้วนะครับทำให้พ่อใหญ่เนี่ยต้องเปลี่ยนเอาฮาคยองลงมา พอเปลี่ยนฮาคยองลงมาครับ ชัดเจนเลยว่า IBK กลับไปสู่จุดที่ดีที่สุดของตัวเองยังไม่ได้ครับคือบอลของฮาคยองเนี่ยถามว่าดีไหมก็เป็นบอลที่โอเคดีในระดับหนึ่งเพียงแต่ว่าลูกพลิกแพลงจังหวะลูกเล่นอะไรแบบเนี้ยอาจจะยังดูไม่เขาเรียกว่าไม่ซับซ้อนเท่ากับตันผู้ คือบอลของกัปตันผู้เนี่ยเป็นบอลซับซ้อนทำให้ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยค่อนข้างจะเดาทางได้ยาก คือเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆลูกเล่นแพรวๆครับแต่บอลของฮาคยองเนี่ยอาจจะเป็นบอลที่ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรมากขนาดนั้นนะครับทำให้ GS Caltex เนี่ยดักทางได้ดีพอสมควรเลยนะครับแล้วเซตที่ 2 ก็เอาชนะไป 25-19 นะครับเซตที่ 3 ครับอันนี้ก็ทำได้ดีพอสมควรนะ IBK แต่สุดท้ายก็ต้านทานความแข็งแกร่งของ GS Caltex ไม่ได้ แพ้ไป 25-22 เกมวันนี้ชัดเจนเลยว่า GS Caltex มีซินวาที่โจมตีได้หนักแน่นมากกว่า หนักแน่นมากกว่าจริงๆเพื่อนๆในการขึ้นตีแต่ละครั้งนะครับเมื่อวัดกับเบอร์คอมบี้แล้วเนี่ยซินวาดูความแน่นกว่าดูมีความคมกว่านะครับอีกเหตุผลหนึ่งที่เบอร์คอมบี้อาจจะดูจะไม่เข้าฟอร์มเท่าไหร่ก็ด้วยการที่กัปตันผู้ได้รับอาการบาดเจ็บแหละทำให้หลายๆคนอย่างจองมินเองเบอร์คอมบี้เองพโยซึงจูมินคยองอะไรแบบเนี้ยอาจจะทำผลงานได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ในมุมตรงนี้นะอกว่าถ้ากัปตันผู้ได้เซตเนี่ยก็จะทำให้ผู้เล่นเหล่านี้อาจจะทำผลงานได้ดีมากกว่าเพราะว่าเล่นเข้ามือมากกว่าเพื่อนๆเพราะว่ากัปตันผู้เป็นตัวเซตมือตัวจริงอะเนาะส่วนทางด้านของฮาคยองเนี่ยเป็นตัวสำรองก็อาจจะมีในเรื่องของการปรับจูนจังหวะอะไรแบบนี้ไม่ได้ว่าฮาคยองไม่ดีนะอันนี้แต่พูดในเรื่องถึงความเคยชินในวิธีการเล่น กัปตันผู้เนี่ยอกว่าน่าจะรู้มือบรรดาผู้เล่น IBK มากกว่านะครับก็เป็นทางด้านของ GS Caltex เอาชนะไปนะครับเดี๋ยวเราไปเจาะลึกรายละเอียดผู้เล่นไทยกันสักนิดนึงนะครับว่าผลงานเป็นอย่างไรนะครับเราไปเริ่มที่ดารินปิ่นสุวรรณกันก่อนเลยนะครับวันนี้ดารินปิ่นสุวรรณทำผลงานได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆเพื่อนๆในเกมรับครับอันนี้ถือว่า GS Caltex ตอบโจทย์มากๆนะครับในการซื้อดารินเข้ามาคือเล่นเกมรับได้ดีมากๆครับทำให้ GS Caltex ในหลายๆครั้งเนี่ยโอ๊กว่าถ้าตรงนั้นไม่ใช่ดารินเนี่ยอาจจะกู้กลับมาไม่ได้นะอาจจะเกี่ยวกลับมาไม่ได้นะครับในแต่ละลูกแต่พอเป็นดารินแล้วนะครับก็สามารถช่วยเกมรับช่วยบอลแรกได้ดีพอสมควรเลยครับในหลายๆจังหวะนะครับอย่างที่2เลยคือเกมรุกครับโอเคแหละดารินปิ่นสุวรรณอาจจะไม่ใช่ประเภทแบบซินวาที่แบบเปี้ยงเดียวหายอาจจะไม่ใช่แบบคนที่โจมตีรุนแรงหนักหน่วงอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ก็ตีได้เรื่อยๆเพื่อนๆจังหวะการตีของดารินก็ถ้าตีตรงๆไม่ได้ก็ตีทัชหยอดบ้างอะไรบ้างแบบนี้ก็คือเล่นค่อนข้างจะหลากหลายพอสมควรสำหรับดารินปิ่นสุวรรณนะครับในเรื่องเกมรุกอาจจะไม่ได้โดดเด่นแต่ไม่แย่ก็คือตีได้แต้มเรื่อยๆนะครับส่วนอีกสิ่งหนึ่งที่โอ๊กมองว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆสำหรับดารินปิ่นสุวรรณที่เข้าไปเปลี่ยนแปลง GS Caltex นะครับนั่นก็คือบรรยากาศทีมเพื่อนๆ ก่อนหน้านี้บรรยากาศทีม GS Caltex เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่า ตึงขั้นสุดนะ ตึงคือแบบว่าไม่ได้แบบ enjoy ขนาดนี้นะครับเพื่อนๆคือเราสังเกตง่ายๆเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเจอ IBK ยังแพ้ 3-0 เลยนะแต่เพียงเวลาแค่7วันนะครับกลับมา เหมือนเป็นคนละทีมเพื่อนๆจังหวะที่เพื่อนๆตีได้ก็มีการวิ่งไปกอดกันดารินตีได้เนี่ยคังโซวีก็วิ่งมาอุ้มดารินเลยอะไรแบบเนี้ยบรรยากาศในทีมดูดีขึ้นครับดูดีขึ้นแล้วก็ดู enjoy มากขึ้นทุกคนสนุกไปกับเกมนะครับทุกคนดูมีความสุขไปกับเกมนะครับแล้วก็ภาษากายนักกีฬาแต่ละคนไม่มีความกดดันนะ ไม่มีความกดดันเพียงแต่ว่าอยากที่จะทำให้ดีที่สุดแล้วก็มีความสุขไปกับเกมเท่านั้นเองนะครับเมื่อเทียบภาษากายระหว่าง GS กับ IBK วันนี้ต้องยอมรับว่าภาษากายทางด้านของ GS ดูดีกว่านะครับส่วน IBK วันนี้แน่นอนครับการขาดกัปตันผู้ก็เหมือนขาดใจเพื่อนๆเรื่องประสิทธิภาพในการโจมตีก็ลดลงไปแน่นอนอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นความเคยชินแล้วก็ทักษะกัปตันผู้ก็ดูดีกว่าทางด้านฮาคยองอยู่ในระดับหนึ่งแหละนะครับไม่ใช่ว่าฮาคยองไม่ดีนะแต่ว่าในเรื่องที่ฮาคยองเป็นตัวสำรองเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยเข้ามือสักเท่าไหร่ทำให้วันนี้ IBK ดู drop ๆไป นะครับแล้วก็ต้องเป็นห่วงอาการกัปตันผู้มากๆเลยครับพวกเราตอนนี้นะเพราะว่าในเรื่องของการเจ็บนิ้วนะครับโอ๊คไม่รู้ว่าจะมีโอกาส หายเร็วสักแค่ไหนเหมือนกันนะครับเพราะว่ากัปตันผู้เองก็เหมือนกับว่าจะเจ็บหนักนะครับในครั้งนี้ เหมือนจะนะอันนี้เป็นการคาดเดาของแอดนะครับซึ่งเดี๋ยวเราต้องมารอดูกันว่าอาการกัปตันผู้จะเป็นอย่างไรยังไงภาวนาให้หายเร็วๆเพื่อนๆยังไงภาวนาให้อย่าบาดเจ็บมากครับเพราะว่าเป็นห่วงเหลือเกินครับกัปตันผู้เนาะก็ร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับกัปตันผู้ครับให้หายบาดเจ็บเร็วๆส่วนดารินปิ่นสุวรรณวันนี้ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมทำได้ดีมากๆนะครับสรุปตารางคะแนนกันสักนิดนึงเพื่อนๆตอนนี้ฮุนไดครับขึ้นนำเป็นจ่าฝูงฮึงกุ๊กนะครับเป็นรองจ่าฝูงซึ่ง2ทีมนี้ยังไงก็ไล่กันทันยากอยู่แล้วนะครับก็ไปวัดกันเอาใครที่1ที่2ก็ว่ากันไปส่วนทางด้านที่3ที่4ที่5ครับตอนนี้จะพูดว่ายังไงดีอ่ะ IBK โอกาสน้อยมากครับเพื่อนๆแต่ว่าไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้นะในทางทฤษฎีเนี่ยยังมีความเป็นไปได้อยู่แต่ว่าต้องชนะทุกนัดที่เหลือครับทุกนัดของ IBK เนี่ยครับก็จะเจอทุกทีมยกเว้น GS Caltex นะครับส่วน GS Caltex ก็เช่นเดียวกันครับเจอทุกทีมยกเว้น IBK โอกาสยังพอมีอยู่นะครับสำหรับ GS Caltex แต่ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเจอกับ Red Spark ห้ามแพ้ครับ GS Caltex ต้องชนะ Red Spark ให้ได้ครับเพื่อที่จะ เข้ารอบลุ้นเข้ารอบต่อไปนะครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับในเรื่องของตารางคะแนนซึ่งถือว่าดูเดือดเลือดพล่านพอสมควรนะครับ ส่วนคอมเมนต์ของแฟนเกาหลีครับก็แน่นอนครับพวกเขา happy นะที่ทีม GS Caltex เนี่ยสามารถเก็บชัยชนะไปได้นะครับ happy ในเรื่องฟอร์มการเล่นเกมรับของดารินปิ่นสุวรรณนะเขาชื่นชอบมากๆนะครับบอกว่ามีพลังงานในการเล่นเกมรับที่ดีและพวกเขา happy มากๆที่ตอนนี้ครับสถานการณ์ของทางด้าน GS Caltex บรรยากาศทีมดีขึ้นนะครับและโอกาสในการลุ้นเข้ารอบต่อไปเนี่ยก็สดใสพอสมควรเลยนะครับอ่ะก็เดี๋ยวรอดูกันครับว่า GS Caltex จะทำผลงานได้ดีแค่ไหนนะครับอ่ะและนี่เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่ยกนำมาฝากเพื่อนๆนะครับแล้วก็พูดถึงในเรื่องของพีลีกญี่ปุ่นกันสักนิดนึงคู่ชิงครับเป็นคู่ชิงที่ก็เราก็คิดได้นะว่าจะเป็นใครนะครับเราพอคาดเดากันได้อยู่แล้วในตอนแรกนะครับนั่นก็คือทางด้านของ JT Marvelous จะเจอกับ NEC Red Rocket นะครับถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์โคตรสำคัญเลยนะเพื่อนเดี๋ยวจะแข่งกันวันที่3มีนาคมนะครับในเรื่องของวีลีกญี่ปุ่นอ่ะเดี๋ยวเราจัดหนักจัดเต็มกันอยู่แล้วนะครับในวันนั้นเนาะอ่ะวันนี้เกอร์ขอตัวลาไปก่อนเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับแต่ต้องคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับวันนี้เกอร์ขอตัวลาไปก่อนเลยกลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบาย